Devas Natural คอมไทยระดับโลก
สวัสดีแฟนๆ Deva Natural ทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันตามนัดครับสำหรับการประกาศผลกิจกรรมล่าสุดของเรานะครับสำหรับการแจกการ์ดจอ XFX RX สี่หกศูนย์ สอง กิกะไบต์ ตัวนี้ฮะจำนวน สี่ รางวัลนะครับเรามาย้อนดูกิจกรรมกันสักนิดหนึ่งนะครับนี่เป็นหน้ากิจกรรมนะครับของ Deva Natural นะครับจากคุณสกรินของเรานะครับ จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับแจก สี่ รางวัลนะครับ ไล่มาตั้งแต่รางวัลแรกนะครับก็จะสุ่มแจกสำหรับคนที่แชร์โพสต์กิจกรรมนี้แบบสาธารณะนะครับไปยัง Facebook ส่วนตัวนะครับส่วนรางวัลที่สองนะฮะจะสุ่มแจกสำหรับคนที่เข้าไปรีวิวนะครับในเพจ Facebook ของ Deva Natural นะครับคือเพจนี้นะครับ ต้องรีวิวแบบให้ห้าดาวนะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะครับอย่างน้อย ยี่สิบ พยางค์นะครับต้องบอกว่ามีคนเข้ามารีวิวเป็นพันเลยนะครับ ก็ทีมงานของเรานะครับทำการเก็บรายชื่อไว้ทั้งหมดแล้วนะครับส่วนรางวัลที่สามนะฮะอันนี้ขอเปลี่ยน รายละเอียดในส่วนของกติกานิดนึงครับเนื่องจากว่าทีมงานของเราเนี่ยตรวจสอบแล้วพบว่ามีคนปั๊มไลค์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ปั๊มไลค์นะครับเราจะตัดรายชื่อออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ เปลี่ยนกติกานิดนึงนะครับแล้วก็เพื่อให้หลายๆท่านนะครับได้มีสิทธิ์ลุ้นมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือการนำรายชื่อนะครับสามสิบรายชื่อนะครับที่มียอดไลค์มากที่สุดและไม่ปั๊มไลค์นะครับมาสุ่มแจกเป็นรางวัลที่สามนะครับแล้วก็รางวัลสุดท้ายนะครับรางวัลที่สี่นะครับเป็นรางวัลที่ สำหรับคนรีวิวนะครับถูกใจผู้บริหารของเรามากที่สุดนะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาสุ่มแจกกันเลยดีกว่านะครับเริ่มกันที่รางวัลแรกนะครับสุ่มแจก อาร์ เอ็กซ์ สี่หกศูนย์นะครับสำหรับคนที่ แชร์โพสต์นะครับแบบสาธารณะนะครับ เรามาสุ่มกันเลย รางวัลแรกนะครับเป็นของคุณธีรวุฒิ มณียนนท์นะครับอ่านผิดขออภัยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เอาละครับต่อกันเลยที่รางวัลที่สองครับสำหรับ อาร์ เอ็กซ์ สี่หกศูนย์นะฮะคนที่เข้าไปรีวิวห้าดาวนะครับแล้วก็ แสดงความคิดเห็นเกินยี่สิบพยางค์นะฮะสุ่มกันเลย รางวัลที่สองครับเป็นของคุณอภินัท ดีบุญมีนะครับผม แสดงความยินดีด้วยนะครับ รางวัลที่สามนะฮะสำหรับคนที่ได้ยอดไลค์นะครับในการรีวิวเยอะที่สุดสามสิบคนแรกนะครับเรามาสุ่มแจกรางวัลที่สามกัน เป็นของคุณโอมนะครับพัชรพลนะครับผมผ่านกันไปแล้วสามรางวัลนะครับการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ สี่หกศูนย์ สามตัวนะครับ รางวัลสุดท้ายครับบอสของเรานะครับ คุณสังกรินได้เลือกแล้วนะครับ สำหรับคนที่โชคดีนะครับได้รางวัลที่สี่นะครับ ก็คือคุณสุภกรนะครับเอ็มชนานนท์นะครับ ขอแสดงความยินดีสำหรับทุกท่านที่ได้การ์ดจอ XFX RX สี่หกศูนย์ นะครับไปใช้งานกันฟรีๆนะครับ ขอให้ทุกท่านครับ ติดต่อกันเข้ามาทาง Inbox Facebook ของเรานะครับภายใน เจ็ด วันนะครับผมแล้วก็แจ้งว่าเป็นผู้โชคดีจากกิจกรรมแจกการ์ดจอนะครับ ส่วนใครที่พลาดกิจกรรมครั้งนี้ไปไม่ได้ของรางวัลนะครับ สามารถติดตามกิจกรรมต่อๆไปของเราได้ครับ เพราะว่า Devas Natural นะครับมีแจกรางวัลกันอีกเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งต่อไป สวัสดีครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก